รายได้จากการทำ YouTube เนี่ยนะครับมันเหลือเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับก็เอามาทำคอนเทนต์ พัฒนาพื้นที่จากการฝึก งานฝีมือที่ตัวเองมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ลุงช่างก็จะถนัด ในเกือบจะทุกงานนะครับทำทุกงานที่สามารถทำได้ นะครับที่สามารถทำได้ที่ทำไม่ได้คือทำเครื่องบินนะครับที่ไปบินบนฟ้าอันนั้นทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์จริงๆนะครับ ต่อให้ไป ทำก็คงทำไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะที่ทำเครื่องบินทำยานอวกาศออกนอกโลกเงี้ยทำไม่ได้นะครับเพราะมันเกินความสามารถจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ทำบ้านทำร้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับอันนี้เป็นงานพื้นฐานนะครับที่ คนส่วนใหญ่ทำได้ แต่เลือกที่จะไม่ทำนะครับ แต่เลือกที่จะมาทำเพราะว่ามันเหนื่อยนะครับ มันสกรปรกนะครับมันไม่สะอาดสะอ้าน แต่ลุงช่างไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับลุงช่างชอบสวัสดีครับทันตะวัน ลุงช่างชอบหยิบจับทำอะไรที่เราสามารถจินตนาการแล้วก็ทำออกมานะครับให้ดีที่สุดนะครับ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
คุณเซมนะครับ ผมว่าถ้าให้ถูกต้องคนงานทุกหน้าที่ในวังปู่ลุงต้องจ้างครึ่งหนึ่งไม่จ้างครึ่งหนึ่ง ถ้าเราไม่จ้างเลยใช้ YouTube อย่างเดียว มันก็ไม่ได้ถึงเขาจะมาหากินกับเราก็ตาม โอเคคุณเซมนะครับ ต้องเรียนให้คุณเซมทราบแบบนี้นะครับ งานที่ลานองค์พ่อปู่เนี่ย นะครับมันไม่ได้ว่ามันงานอะไรที่ ทำตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะครับไม่ใช่ว่า ลุงช่างจะ ให้ YouTube ทำตลอดวันไม่ใช่นะครับ หลักๆคนที่เป็น YouTube นะครับ เขามา ถ่ายทำนะครับทำคลิปไลฟ์สดอะไรต่างๆหรือว่า พูดคุยกับกลุ่ม FC ที่ติดตามลุงช่างป้าสวนผักเนี่ย ก็จะมีรายได้กันนะครับ เรียกว่าเป็นกอบเป็นกำแล้วกันนะครับ2 ปีปี2 ปีที่แรกๆนะครับ เรียกว่ารายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ เมื่อก่อนทุกคนยังไม่มีงานทำนะครับทุกคนตอนที่อยู่กกอกเนี่ยยังไม่มีงานทำนะครับ เพราะว่ามีแค่ ทำ ลุงช่างก็ เริ่มนะครับต่อเติมบ้าน นะก็จะมี คนที่ทำงานเกี่ยวกับเชื่อมเหล็กได้นะก็เป็นพี่อ๋อนะครับพี่อ๋ออายุน้อยกว่าลุงปีหนึ่งนะครับ อายุเท่ากันในพี่หนึ่งนี่แหละ แต่ลุงก็เรียกพี่นะครับเพราะเขามี ประสบการณ์ในการทำงาน เป็นช่างเชื่อมนะครับ ก็มีพี่อ๋ออาทิเสกนะครับ อาทิเสกสเตชันตอนนั้นเป็น YouTube ช่อง แรกๆที่มานะเป็นคนช่วย ต่อเติมบ้านนะต่อเติมด้านหน้านะครับ ต่อเติมด้านหน้าเพราะว่า FC มาก็ ไม่มีที่หลบฝนหลบแดดกันนะครับก็เลยต่อเติมมาข้างหน้า เพื่อที่จะ เอาไว้ต้อนรับนะครับมีโต๊ะอะไรไว้ต้อนรับ FC ที่เดินทางมานะครับ เพราะที่กกอกถ้าเวลาร้อนก็ร้อนจริงๆนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีแค่อาทิเสกแล้วก็ พี่อ๋อ นะครับแล้วก็ อีกไม่กี่ช่องนะครับที่ช่วยกันทำงานนะครับ ส่วนช่องอื่นๆนะครับอีกเป็นร้อยๆช่องเนี่ย เขาไม่ได้มีงานหยิบจับทำสวัสดีครับแม่ราตรีชัยสารนะครับเจสันฮูนะครับ สวัสดียามเช้านะครับแม่ นะครับ เพราะว่าพื้นที่บ้านกกอกนะครับมันเป็นพื้นที่แค่แคบๆนะครับพื้นที่ไม่กี่งานนะครับ ก็จะทำได้อยู่แค่นั้นที่เหลือก็จะเป็น บริเวณที่เป็นตลาดนะครับ ตลาดนัดนะครับที่มีการปรับสภาพตรงนั้นนะครับคุณเซม แต่พอเราย้ายมาอยู่ที่จำปาดงเนี่ยนะครับในการพัฒนาพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งนะครับมีพื้นที่เนื้อที่อยู่ ก็หลายไร่อยู่นะครับ ทุกคนต้องช่วยกันทำงานนะครับคุณเซม นะครับถ้าจะให้ ลุงช่างเอาเงินไปจ้าง ช่างมาทำ ให้คุณเซมย้อนไปดูว่าช่วงที่ลุงช่างนะครับ ต้องเดินทางไป ขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ย นะครับใช้เงินไม่ใช่น้อยๆนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่รู้นะครับ ทุกคนก็อยู่ด้วยความ เข้าอกเข้าใจกัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะถามว่ามีปัญหาไม่มีนะครับปัญหามันมี นะครับแต่เราก็พูดคุยกันเป็นการภายในนะครับ เราก็ไม่ได้อยากให้เอา เรื่องที่เกิดภายในไปพูดคุยข้างนอกนะครับ ถือว่าเป็นความไม่เหมาะสมนะครับเราก็ไม่อยากจะให้ คนที่อยู่รอบนอกเนี่ย ต้องมาไม่สบายใจนะครับ มันมีทุกวันแหละนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องกระยุ้มกระยิ้มนะครับ เรื่องความไม่เข้าอกเข้าใจกันมันมีแหละนะครับใครทำมากทำน้อยนะต้องบอกคุณเซมอย่างนี้นะครับว่า ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้ว YouTube ที่ ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานเลยนะครับ ต้องเรียกว่าย้ายถิ่นฐาน มาจากสี่กอนะครับมาอยู่ที่จำปาดง ทุกคนเต็มใจที่จะเดินทางมานะ แรกๆก็มาเช่าบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ รอบบริเวณลานของพ่อปู่เพราะว่าลานของพ่อปู่นะครับพื้นที่ของลุงช่างป้าสนผัก ยังไม่มีการปรับสภาพพื้นที่นะครับยังเป็น โคกหนองนาโมเดลอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาทำเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ นะส่วนที่ติดถนนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็น เขาจะปลูกมันสำปะหลังนะครับพื้นที่ เนื้อที่น่าจะอยู่ประมาณ3 ไร่เห็นจะได้3 ไร่เศษนะเท่าที่มองด้วยสายตานะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 ไร่เศษหรือ4 ไร่นะครับ ก็จะแบ่งกันเป็น2ส่วนก็ส่วนหนึ่งก็เป็นของพี่เหน่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็นของลุงช่าง ครับไปสวนผัก แม่เพียรวานอนสวัสดีครับ อ๋อแม่เพียรวานอนก็ทำบ้านใหม่เนาะ ทำไว้ต้อนรับ FC บ่นะเห็น เป็นโครงสร้างเหล็กกัมมันไนเนาะ แม่เพียรนะครับ ก็ ลุงป้าไทยบ้านไม่อยู่ครับป้าไทยบ้านกลับไปทำธุระนะครับกลับไปทำธุระก็น่าเดี๋ยวน่าจะมาแล้วแหละนะครับ แต่ไม่รู้จะมาถึงวันไหนนะครับป้าไทยบ้านจะกลับมาก่อนส่วนเสือพาไปก็คงไปทำธุระ หลายวันหน่อยนะครับเดี๋ยวก็คงกลับมา ถ้าคุณเซมบอกว่า จ้างครึ่งหนึ่งไม่จ้างครึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นแนวความคิดที่ดีนะครับแต่ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนที่เรามาอยู่กันใหม่ๆเนาะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาที่แบบ ทำงานแล้วเกิดอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นเนี่ยมันไม่มีนะครับ สวัสดีครับที่โกเจแปน นะครับปัญหาบอกว่าทำงานไปแล้วเจ็บนู่นเจ็บนี่นะปวดนั่นปวดนี่นะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บจากการทำงานมันไม่มีนะครับปัญหามันไม่มีแบบนั้นนะครับ ทำงานมันก็ต้องเมื่อยล้าไปธรรมดานะครับ ลุงช่างเคยเป็น พนักงานบริษัท นะตั้งแต่ เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ13ปีนะครับจบป .6 นะ จบป .6 มา1ปีนะครับ13ปี นะครับก็จะมีเท่าแก่อยู่ที่ ร้านขายของชำอยู่ที่อำเภอวานรนิวาส ท่านเห็นว่าลุงช่างเนี่ยอยากไปทำงานนะครับท่านก็ ไปรับมาทำงาน เงินเดือนเดือนละ500นะครับเงินเดือนเดือนละ500เริ่มทำงานนะครับสากกระเบือยันเรือรบนะครับทำทุกอย่าง ขายของที่เป็นพวกของร้านขายของชำร้านโชห่วยนะครับก็เรียกร้านโชห่วยขายของชำเป็นร้านขายส่งนะครับ ร้านขายส่ง ก็จะจัดของส่งให้กับแม่คงแม่ค้านะครับ ที่ไปซื้อของเพื่อที่จะไปขายตามหมู่บ้านตาม หมู่บ้านตามตำบลตามต่างๆนะครับตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆนะครับเป็นร้านขายของทั่วไปนะครับลุงช่างเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ13นะ ทำงานตั้งแต่นะครับตื่นตั้งแต่ตี 3นะครับ นะเท่าแก่ให้ตื่นตี 3ออกมาจัดหน้าร้านนะครับเอาของทุกอย่างมาตกแต่งหน้าร้านนะครับ ทำทุกวันนะครับเลิกงานทีก็ประมาณ6 โมงเย็นหรือ1 ทุ่มนะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ ไม่เคยบ่นไม่เคย พูดหรือทำอะไรให้ เท่าแก่ต้องไม่สบายใจนะครับเพราะเราตัดสินใจที่จะมาทำงานกับเขา แล้วทำด้วยใจจริงๆนะครับไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยไงเพราะว่าเรารักในการทำงานนะครับ ถ้างานที่เราทำที่งานที่เราหยิบจับนะครับต้องเป็นงานที่เรารักที่จะทำนะ ก็ ร้านกาแฟ ร้านมันไม่เหมือนร้านกาแฟไม่สวยจ้างเขาทำเถอะค่ะ คุณมนวิภา แซ่แต้นะครับคุณมนวิภาต้องมาดูก่อนนะครับต้องมาดูก่อนว่า ร้านที่ลุงช่างทำเนี่ยนะครับมันดูมันร้านกาแฟไหมข้างในนะครับแต่ถ้าจะทำให้เหมือนร้าน Amazon Cafe คงไม่ได้เนาะเพราะว่าร้าน Amazon Cafe เนี่ยเขาจะเป็นร้านแฟรนไชส์ที่มีเอกลักษณ์ของเขานะครับ นะรูปแบบการขึ้นโครงขึ้นอะไรต่างๆขึ้นโครงสร้างต่างๆนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับถ้าเราไปลอกเลียนแบบนะครับไม่แน่เราอาจจะ มีคดีเพิ่มก็ได้ใครจะไปรู้นะครับการทำร้านกาแฟมันก็ต้องมีสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าเห็นร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงอย่าง Starbucks เขาทำในห้างสรรพสินค้าอันนั้นเขาก็ renovate พื้นที่ทำต่างๆนะครับเขาจ้างช่างนะครับหลายแสนบาท นะครับ ร้านที่มีราคาสูงนะครับหลัก6หลักขึ้นไปนะครับ การันตีได้นะครับความสวยงามนะครับขอให้คุณมีวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย แล้วสามารถที่จะ นำมา ประกอบเป็นร้านได้เนี่ยนะครับคุณลงทุนอย่างน้อยนะครับร้านกาแฟร้านดังๆที่เขาทำกันนะตามปั๊มปตท.ต่างๆเนี่ย นะครับลงทุนหลักล้านนะครับกว่าจะได้สวยขนาดนั้นนะครับ คุณมนวิภาต้องเข้าใจนะครับว่าลุงช่างไม่ได้มีทุนอะไรขนาดนั้นนะครับ ลุงช่างหยิบจับอะไรก็ต้องดูว่า รายได้จากการทำ YouTube เนี่ยนะครับมันเหลือเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับก็เอามาทำคอนเทนต์ พัฒนาพื้นที่จากการฝึก งานฝีมือที่ตัวเองมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ลุงช่างก็จะถนัด ในเกือบจะทุกงานนะครับทำทุกงานที่สามารถทำได้ นะครับที่สามารถทำได้ที่ทำไม่ได้คือทำเครื่องบินนะครับที่ไปบินบนฟ้าอันนั้นทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามีประสบการณ์จริงๆนะครับ ต่อให้ไป ทำก็คงทำไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะที่ทำเครื่องบินทำยานอวกาศออกนอกโลกนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะมันเกินความสามารถจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ทำบ้านทำร้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับอันนี้เป็นงานพื้นฐานนะครับที่ คนส่วนใหญ่ทำได้ แต่เลือกที่จะไม่ทำนะครับ แต่เลือกที่จะมาทำเพราะว่ามันเหนื่อยนะครับ มันสกรปรกนะครับมันไม่สะอาดสะอ้าน แต่ลุงช่างไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับลุงช่างชอบสวัสดีครับทันตะวัน ลุงช่างชอบหยิบจับทำอะไรที่เราสามารถจินตนาการแล้วก็ทำออกมานะครับให้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าทุกท่านเห็นก็จะเห็นว่า ตั้งแต่เริ่มที่มาอยู่นะครับจำปาดงนะครับลุงช่างรีบทำงาน นะ ท่านเคยเห็นไหมครับ ยกโครงสร้างนะครับ บ้านนะครับบ้านที่พักเนี่ย นะครับโครงสร้างที่ยกเนี่ยใช้เหล็กกัมมันไนต์นะครับ3x3 หนา 1.8 เป็นเสานะครับเป็นเสา ตัวเสาบ้านนะครับแล้วก็ใช้เหล็กกัมมันไนต์ 3x1.5 คูณ 1.8 นะครับเป็นคานรับ แล้วก็ใช้เหล็กกัมมันไนต์นะครับ 3x1.5 คูณ 1.5 นะครับเป็น จันทานนะครับเป็นเหล็กจันทานนะครับ คุณ ธัญจาไอซ์แลนด์ขอบพระคุณครับสำหรับ super sticker นะครับขอให้คืนกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับ แล้วก็ใช้เหล็กแปรนะครับเป็นเหล็ก2x1 คูณ 1.5 นะครับ แล้วก็ใช้เหล็ก ใช้ หลังคามุงด้วย zinc นะครับ metal sheet นะครับหนา 4.0 นะครับ นะเกือบจะทุกหลังนะครับ ใช้วัสดุที่ดีที่สุดนะครับที่ลุงช่างคิดว่ามันสามารถที่จะอยู่ได้นาน นะแต่การ ยกบ้านแต่ละหลังนะครับใช้เวลาเพียง1วันนะครับ นะไม่มีใครที่ไหนเขาทำกันหรอกนะครับ แต่เนื่องด้วยเวลาที่จำกัดนะครับเวลาที่ลุงช่างจะต้องทำให้ทันให้ถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ นะต้องรีบทำตั้งบ้าน4 คูณ 5 เมตรเนี่ย นะครับใช้เวลา1วันนะครับขึ้นโครงเสร็จปุ๊บขึ้นหลังคานะครับวันที่2ก็ยึดฐานราก นะครับ ด้วยเหล็กหรืออะไรสกรูลงไปนะครับเชื่อมติดกับพื้นแล้วก็เข้าแบบเข้าอะไรนะครับเทพื้นปรับระดับ ต่างๆนะครับ ขึ้นโครง นะ ใช้เวลาไม่ถึง 4-5 วันนะครับเข้าอยู่ได้ ครับ ที่ไหนเขาไม่ทำกันนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับและมีที่เดียวในโลกเลยนะครับที่ทำอะไรแบบนี้นะคิดว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับเขาจะทำกันแบบค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ เขาจะดูนู่นทีดูนี่ทีนะครับนะ แต่ลุงช่างจะทำแบบนี้แล้วก็ทำได้ดีจริงๆนะครับก็ถือว่าชมตัวเองนะครับถือว่าชมตัวเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับพี่ๆที่ช่วยกันทำ นะ ก็ค่อยๆพัฒนา ฝีมือตัวเองนะครับเหมือนการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเราทำ ขึ้นมานะครับถ้าเราทำดีนะครับคนอื่นเขามามองมาเห็นทำไมครับ ทำไมเขาเชื่อมเหล็กดีจังเลยที่นี่นะครับนะสังเกตดูบ้านแต่ละหลังนะครับที่ยกที่ย้ายออกไปนะครับ ไม่ได้มีการที่จะต้องเอาตู้เชื่อมอะไรมาเชื่อมเพิ่มเติมในการที่จะรัดนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าลุงช่างจะเชื่อมนะครับเหล็กทุกมุมเลยก็ว่าได้นะครับนะ ตัวยึดเกาะทุกอย่างทุกมุมถ้าเกิด เป็นอะไรที่แข็งแรงนะครับเราต้องทำให้มันแข็งแรงนะครับ